ครับกลับมาหยิบล้านกันต่อทางช่องAHi Channel กระเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วหยิบแต่ล้านกันเป็นประจำหน้า101 101 101 สุดยอดจริงๆ101นี้ทำงาน ไม่เคยพลาดเลยนะโอ้โหหนังสือหน้า101นี้สุดยอดนะครับสุดยอดสุดยอดนะอ้าวถ้าได้อยากได้หนังสือก็ 0642688810 add ไลน์ก็บ้านหมอดู198นะทักไปเลยนะครับบ้านหมอดู198เป็นภาษาอังกฤษนะครับ BANMORDOO บ้านหมอดู198ครับก็ทักไปนะอยากได้หนังสือกลับมาหยิบล้านกับเราก็เชิญนะเชิญได้เลยใครอยากหยิบล้านกับเราก็มีหนังสือเล่มนี้สุดยอดนะหยิบล้านจริงๆนะคนมีหนังสือเล่มนี้สุดยอดมากนะอ้าวนี่คือช่อง AHi Channel Good Luck นะเป็นช่องที่ผมนำสาระทางด้านโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสู่จรงกระชงบินจรงคธาตุเนี่ยมาพูดคุยกับคุณฟังเป็นประจำมาแนะนำตั้งโดยถูกดูดวงให้เป็นไปเห็นความสำเร็จส่องดาวให้เห็นเป็นสถิติกันเลยจริงๆชัดๆจัดไปสนับสนุนโดย <laughs> ครีมน้ำมันม้าบายูหน้าเด้งดึงแล้วก็สบู่สูตรพิเศษหน้าใสปิ๊งปังสั่งไปเลยนะ แล้วก็มีอันหนึ่งนะผม รู้สึกทานแล้วก็อร่อยมากขอบคุณม้านะครับที่ส่งมาให้คุณนายนะขอบคุณคุณนายมากๆเลยนะที่ส่งมาให้เนี่ยคุณแม่ของคุณพิมพ์นะส่งมาให้นี่โอ้อร่อยมากผมไม่เคยทาน อะไรที่เป็นกะละแม <laughs> ที่เป็นอะไรที่อร่อยมากอร่อยมากอร่อยมากนะใครอยากได้กะละแมนี้นะสั่งไปนะแต่ผมไม่รู้ว่าจะไปสั่งที่ไหนนะท่านสั่งผมมาแล้วกันผมจะสั่งคุณแม่ไปผมว่าจะให้คุณแม่เขาลงทุนเนี่ย <laughs> แล้วกำไรเราเอาใช่ไหม <laughs> ทุนเราคืน คิดดีนะเนี่ยเอาขอบคุณคุณแม่มากอุตส่าห์ส่งมาให้นะกะละแมแล้วก็ข้าวด้วยนะแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างด้วยเหมือนกันแล้วก็น้ำด้วยโอ้โหน้ำนี่ก็สุดยอดนะ เป็นประจำอยู่แล้วขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณดรด้วยนะที่ ขอบคุณดรด้วยนะที่เป็นเจ้าภาพมาตลอดทั้งปี2568เลยเดือนนี้เดือนธันวาคมก็ยังเป็นเจ้าภาพมาอีกนะไปจิบกาแฟกันวันที่21ธันวาคมนะเพราะฉะนั้นท่านใดที่ อยากจะไปร่วมงานจิบกาแฟกับเราก็เชิญนะถ้าไม่มีเจ้าภาพนี่ท่านจะต้องจ่ายหนักเหมือนกันนะพอมีเจ้าภาพแล้วก็ลดลงนิดหนึ่งนะก็ถือว่าเป็นตามนั้นละกันรับผมรับเพียงแค่8ท่านนะรับเพียงแค่8ท่าน เราอยู่แค่ประมาณนี้นะก็เหลือตอนนี้น่าจะเหลืออยู่ประมาณสัก6ท่าน <laughs> เหลืออยู่6ท่านเยอะอยู่นะเหลืออยู่6ท่านแต่ไม่เป็นไร4ท่านเราก็ไปนะ4ท่านเราก็ไปจัดไปตามนั้นว่ามาตามนี้แล้วกันนะวันที่21ธันวาคมนะไปสุดยอดมากๆนะขอบคุณนะครับขอบคุณคุณนาย เอ่ยชื่อผิด <laughs> ชีวิตเปลี่ยนพอนั้นก็เอาคุณนายก็พอนะครับ <laughs> จำได้อยู่ครับแกล้งแซวเล่นนะอ่ะ เพราะว่าไปตามนั้นว่ามาตามนี้นะขอบคุณมากๆนะที่เอากะละแมที่อร่อยที่สุดเอามาให้ทานนะอร่อยจริงอร่อยจริงนะท่านอยากได้กะละแมที่อร่อยแล้วก็ เขาทำสวยงามมากนะตรงนี้กะละแมตรงนี้อร่อยมากสั่งมาสั่งมาเดี๋ยวผมอยากขายแล้วคุณแม่ลงทุน <laughs> เอากำไรผมเอา <laughs> ทุนคืน โอ้ยคิดดีจังอ้าวขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆนะแล้วก็ขอบคุณ ครีมน้ำมันม้าบายูนะเด้งดึงแล้วก็สบู่สูตรพิเศษนะใส่ปิ้งปังด้วยนะก็หวานไปตามนั้นว่ามาตามนี้แหละเราก็จัดไปตามนั้นนะ แล้วก็ขอบคุณท่านที่สนับสนุนช่องรายการเมื่อคืนผมว่าจะเข้าเมื่อคืนก็ไม่ได้เข้านะแต่วันนี้เข้าแน่นอนนะวันนี้เข้าแน่นอนเรียนแน่นอนวันนี้นะวันนี้นะใครอยากจะเข้าไปฟังรัฐบาลแบบชัดๆจัดไปทำไมจะถูก172 ล้านทำไมจะถูก12 ล้านทำไมจะถูก18 ล้านทำไมจะถูก6 ล้านกับเขาบ้างเนี่ยผมมีข้อมูลมาบอกท่านนะวันที่16ธันวาคมนี่สุดยอดมากๆเจ๋งมากนะครับแล้วก็ออมสินนี่ถือว่าสุดยอดมากๆนะใดที่อยากจะรวยก็ออมสินฝากเงินออมสินฝากยังไงฝากเขาเรียกว่าฝาก10ได้พันฝาก ร้อยได้หมื่นฝากพันได้แสนเนี่ยทำยังไงนะผมก็จะบอกท่านในวันนี้ด้วยนะครับแนวทางเลยชัดเจนมากๆนะครับก็สามารถ เข้าไปฟังได้ 0642888100 ได้ไลน์ก็บ้านหมอดู198ทักไปนะทักไปทักไปจัดไปตามนั้นว่ามาตามนี้แล้วกันนะครับก็เป็นเรื่องราวต่างๆที่มีมานั่นแหละครับในเรื่องต่างๆที่นี่แหละในเรื่องของ ท่านอยากจะเรียนรู้กับโหราศาสตร์แห่งความร่ำรวยนี่ผมถือว่าท่านสามารถเรียนรู้ได้นะเรียนแล้วท่านสามารถที่จะไปหาเงินจากดวงดาวได้อย่างแท้จริงเลยเรียนได้ครบสูตรนะถอดรหัสเงินล้านนี่2ชุดวิชาแล้วก็พิกัดดาวรับเงินล้าน3ชุดวิชาแล้วก็โหราพารวย3ชุดวิชาอันนี้ก็คือเป็นอันเก่าแล้วผมสรุปลงมาเป็น4ชุดวิชารวยนะก็สามารถเรียนรู้ได้เลย 0642888100 ได้อะไรก็บ้านหมอดู198ส่วนคัมภีร์รวยก็สั่งได้นะสั่งได้เลยนะสั่งได้เลย จัดไปตามนี้สั่งได้เลยนะคัมภีร์รวยนี่สุดยอดหน้า101นี่สุดยอดตั้งแต่ผมออกหนังสือมา101นี่ไม่เคยพลาดเลยนะทุกวันทุกวันจริงๆนะ101นี่ทุกวันจริงๆนะทุกวันจริงๆจัดไปตามนั้นว่ามาตามจริงๆครับก็ ที่จริงแล้วก็ในเรื่องราวต่างๆคนเรานี่จะอะไรกันแล้วแต่นะเพราะว่าเรื่องของดวงเรื่องของชะตาเรื่องของวาสนานี่ก็เป็นส่วนหนึ่งแหละนะอย่างมันก็มีข่าวๆที่ผมเอาข่าวไปท่านข่าวที่ท่านรู้แล้วแหละว่าข่าวที่แล้วเนี่ยวันที่1ธันวาคมที่ผ่านมาคนถูกรางวัลที่1 4 6 4 6 1 2 5 2เนี่ยนะก็มีหลายท่านอยู่คนที่ถูกเยอะที่สุดก็คือ172ล้านนะ <laughs> จะถูกเลย172 ล้าน แต่คนที่ถูก3ใบก็มีอยู่1ท่านนะแล้วก็คนที่ถูก2ใบก็ มีอยู่1ท่าน คนที่ถูก1ใบก็มีอยู่หลายท่านเพราะทั้งหมดแล้วมันมีรวม100ใบไงครับ นะแต่คนที่ถูกเยอะที่สุดก็162 ล้านโอ้ทำไมจะถูกเยอะจังนะก็เป็นข่าวมาแล้วก็โดยเฉพาะเนี่ยนะข่าวก็เป็นสิ่งที่สำคัญมันนะข่าวก็โดยเฉพาะข่าวที่ ลูกจ้างของอบตเนี่ยอบตประโคนชัยบุรีรัมย์นะบุรีรัมย์ ชื่ออบตลุงอะไรแกก็เป็นคนที่บ้านก็ไม่มีจะอยู่นะแล้วก็เช่าเขาอยู่แล้วก็เมียก็ทิ้ง <laughs> นะชีวิตมันก็รันทดมาตลอดนะรันทดมาตลอดหลายสิบปีแล้วแกบอกหลายสิบปีแล้วพอมาวันนั้นครับมันก็ผมก็มาดูว่าเอ๊ะแกอายุประมาณนี้ผมก็แกต้องเกิดปีผมว่าแกต้องเกิดปีละกาแหละนะเกิดปีละกาแหละนะถ้าอันนี้ผมคาดการณ์นะน่าจะเกิดปีละกาแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็เหมือนกันอันนี้ก็เป็นผู้ใหญ่บ้านนะเป็นผู้ช่วยเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้หญิงเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอันนี้ก็อายุอานามก็ไม่เท่าไหร่ครับก็น่าจะเกิดอยู่ที่ประมาณสัก อะไร มันก็อยู่ที่น่าจะประมาณสักปีละกานะน่าจะปีละกาเหมือนกันแปลกนะก็จะอยู่ในเนี้ยไม่ลงละกาอยู่เงี้ยนะครับก็ลักษณะเงี้ยเอ๊ะทำไมคนปีมะโรงได้ถูกรางวัลที่หนึ่งได้ใช่ไหมก็ท่านก็ต้องดูว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะข่าวตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะถ้าท่านอยากถูกรางวัลที่หนึ่งใช่ไหมท่านก็ต้องรู้ว่าท่านเกิดวันอะไรด้วยท่านเกิดปีอะไรด้วยนะแล้วให้รู้ว่าวันที่เขาออกนั่นเป็นวันอะไรด้วยเหมือนกันนะ ส่วนคราวที่แล้ววันที่หนึ่งเนี่ยวันที่หนึ่งที่ผ่านมานะหมายถึงว่าวันที่หนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยเขาถือว่า วันที่หนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็มีหลายท่านแหละที่ผมยกตัวอย่างมาก็มีที่เขาลงข่าวมาก็ข่าวจากไทยรัฐนะข่าวจากไทยรัฐนะครับมีผู้ใหญ่มามีก็เรียกว่า ผู้ช่วยอดีตเป็นอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเป็นอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะอายุก็ประมาณนี้แหละผมว่าแกก็น่าจะเกิดประมาณสักปี ไม่ปี06ก็ปีอะไรนี่แหละไม่ปี06ก็ปี005นี่แหละประมาณนี้05 06 05หรือ06หรือ0 0 06 07นะปี07อ่ะถ้าไม่เกิดก็อยู่ประมาณนี้แหละปี07ก็เป็นปีมะโรงนะปี07เป็นปีมะโรงถ้าปี06มันเป็นขันเถาะเป็นปีเถาะนะก็จะเกิดอยู่ไรเรื่องเนี่ยแล้ววันนี้เราคาดการณ์เอานะคาดการณ์เอาก็เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านอันนี้ถูกลอตเตอรี่2ใบนะ12ล้านนะอันนี้12ล้านนะ12ล้านอันนี้อยู่ที่อำเภอตาคลีตำบลจันเสนอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะเนี่ยก็จังหวัดนครสวรรค์นะใกล้เคียงกันนะนครสวรรค์กับบุรีรัมย์เนี่ย <laughs> ใกล้เคียงกันอันนี้อีกท่านหนึ่งใช่ไหมและอีกท่านหนึ่งอันนี้ถูก2ใบนะและคุณลุงไร้บ้านนี่ก็อันนี้ก็คือเป็นลูกจ้างอบตนะเป็นลูกจ้างอบต ตำบลประโคนชัยอ่ะ นะตำบลหรืออำเภอน่าจะเป็นตำบลน่ะตำบลประโคนชัยอ่ะบุรีรัมย์อ่ะใช่ไหมก็เป็นลูกจ้างครับอันนี้ก็รับไปอันนี้นะอันนี้ถูก1ใบอันนี้ถูก1ใบนะอันนี้ถูก1ใบครับถูก1ใบก็รับไป6ล้านอ่ะนะรับไป6ล้านอันนี้ก็น่าจะเกิด12อ่ะนะผมว่าถ้าเกิด12อ่ะเกิด12ก็ปี วอกละกาปีละกาใช่ไหมปีละกาครับมันปีละกานะครับนะเนี่ยก็ใกล้เคียงกันนะทำไมคนปีละกาแล้วถูกรางวัลที่1งวดวันที่1ธันวาคม2568นะทำไมจะเป็นอย่างนั้นนะถ้าก็ต้องมาดูว่าวันที่1นะเป็นวันลอตเตอรี่ออกเป็นวันอะไรอ่ะทำไมคนปีละกาถึงดวงเฮงใช่ไหมเนี่ยเพราะหลักการง่ายๆเลยครับโอ้โหท่านรู้ปุ๊บวันออกปุ๊บเนี่ยท่านซื้อได้เลยนะ จริงๆท่านรู้วันออกปุ๊บท่านซื้อได้เลยเนี่ยลักษณะเนี้ยวันที่ออกนั่นมันเป็นวันมะโรงเห็นไหมเป็นวันมะโรงอันนี้ผมคาดการณ์เอาเองนะคาดการณ์เอาเองว่าอายุประมาณนี้น่าจะเกิดปีประมาณนี้แหละอายุประมาณนี้น่าจะเกิดปีประมาณนี้แหละนะถ้าท่านฟังอยู่ท่านก็โทรหาผมหน่อยแล้วกันถ้าเกิดปีที่ผมว่าหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งถ้าไม่เกิดถ้าไม่ใช่ปีที่ผมว่าก็ใกล้เคียงนี่แหละอยู่ประมาณนี้แหละนะไม่ห่างเหินกันนี่หรอกเพราะว่าวันนั้นเป็นวันมะโรงนะมะโรงก็ถูกละกาใช่ไหมมะโรงถูกละกามะโรงถูกกับชวดมะโรงถูกกับหนูมะโรงถูกกับวอกใช่ไหมเนี่ย ถ้าไม่12ก็11อ่ะ11ก็วอกไงใช่ไหม11ก็วอก12ก็มา12ก็ละกาวอกละกาอย่างไรก็อย่างเงี้ยก็อยู่ตรงเนี้ยผมว่าตรงนี้แหละเพราะฉะนั้นวันที่ลอตเตอรี่ออกมันมีความสำคัญนะถ้าหากว่าเรารู้ดวงเห็นไหมเนี่ยเรื่องของดวงชะตาเนี่ยผมถึงว่ามันก็สามารถลิขิตตัวเราเองได้เอ้าแล้วปีมะโรงที่ผ่านมาตั้งแต่12ปีที่แล้วก็เมียแกก็ทิ้งแกมา10ปีแล้วก็10กว่าปีไงก็10กว่าปีไงเพราะว่าก็เวียนปีมะโรงจะเวียนมาอีกทีก็12ปีถึงจะเวียนมาถึงไงครับก็เลยเวียนมาถึงก็ครบรอบพอดีไงก็เวียนมาถึงปีมะโรงพอดีไอ้วัน ปีละกาวันมะโรงแต่วันมะโรงนี่มันก็มีทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนนะว่าตามหลักก็มีทุกเดือนทุกเดือนแต่ว่าเอ้ยทำไม มันมาถูกปีนี้ล่ะก็ดูรวมๆหลายกันในเรื่องของธาตุเรื่องของดินเรื่องของพลังเรื่องของปีใช่ไหมอย่างเงี้ยปีนี้มันปีมะเสงปีมะเสงอะไรอ่ะถ้าเกิดละกาก็งูก็เป็นเหยื่อของงูก็คือพญานาคใช่ไหมพญานาคก็เป็นเหยื่อของครุฑไงครุฑก็คือละกานั่นแหละนะละกาก็คือครุฑนั่นแหละเป็นนกประเภทเดียวกันไงเพราะฉะนั้นงูก็คือไส้เดือนไส้เดือนก็เป็นเหยื่อเป็นอาหารของนกของไก่ใช่ไหมก็อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเมื่อปีใดก็ตามที่เป็นเหยื่อเราอ่ะเราก็ย่อมอิ่มหมีพีมันใช่ไหมอันนี้สำคัญนะเพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจเคล็ดลับแบบนี้ปิ๊บๆมานี่ถือว่าสุดยอดนะส่วนท่านใดมันไม่เจอมาปีมาไหนที่เป็นเหยื่อเราบ้างเราก็ต้องหาวิธีการปีไหนที่เป็นเหยื่อเราให้ได้ไงต้องหาปีที่เป็นเหยื่อเรานะอันนี้สำคัญนะปีที่เป็นเหยื่อก็ปีที่เป็นเหยื่อไปด้วยว่าปีที่เสริมกันนะปีที่สูปีที่ส่งเสริมกันนะสมมติว่าถ้าเราเป็นน้ำนะดินปีนั้นก็ต้องน้ำก็ต้องเป็นอะไรล่ะ เป็นทองปีนั้นก็ต้องเป็นทองเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นทองนี่ไม่ได้นะเป็นทองให้เรากำเนิด เป็นน้ำนี่ต้องเป็นอะไรครับถึงจะเป็นน้ำกินอะไรอ่ะ น้ำกินอะไรมันก็กินยากเหมือนกันนะก็ทองนั่นแหละน้ำก็ทองนั่นแหละนะน้ำก็ทองนั่นแหละทองให้เกิดน้ำไงนะแต่ว่าท่านต้องดูด้วยว่าไอ้น้ำในดวงท่านเยอะเกินไปหรือเปล่านะน้ำเยอะเกินไปก็ถือว่ามันก็ถือว่าพลังปีนั้นอาจจะไม่ดีไงเพราะฉะนั้นมันต้องมีวิธีการวิธีกรรมวิธีปรับอะไรหลายอย่างนะอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะข่าวนี้มันใกล้เคียงกันนะผมว่าสองท่านเนี่ยที่ถูก1ใบกับ2ใบเนี่ยถือว่าใกล้เคียงกันมากใกล้เคียงกันมากนะใกล้เคียงกันมากแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งก็ถูก18ล้านเหมือนกันนะก็ถูก18ล้านก็ใกล้เคียงกันอายุใกล้เคียงกันมากเลยนะก็คล้ายๆลักษณะนี้แหละอ้าวฉะนั้นก็เป็นข้อคิดให้ท่านได้อย่างหนึ่งว่าเราอยากจะมีโชคมีลาภเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยว่าวันที่ออกเป็นวันอะไรวันที่ถูกกับเราวันที่ขัดแย้งกับเราวันที่ไปก็ได้กับเราไหมเป็นวันธาตุอะไรนะและธาตุนั้นมันเกื้อกูลกับเราไหมเราเป็นคนธาตุที่เข้มแข็งอ่อนแอล้มเหลวขนาดไหนอันนี้เราต้องเข้าใจนะคือธาตุที่เข้มแข็งอ่อนแอล้มเหลวเนี่ยที่จริงแล้วก็มันจริงๆแล้วถ้าในดวงเดิมเรามันล้มเหลวใช่ไหมล้มเหลวปุ๊บเราก็หาสามารถที่ปั๊มหัวใจได้ไง ปั๊มก็ฟื้นได้ไงใช่ไหมเราต้องมีวิธีการที่ปั๊มถ้าไม่มีวิธีการที่ปั๊มมันก็ล้มเหลวมันก็ไปเลยไงแต่ถ้าเกิดว่าเรามีวิธีการที่ปั๊มที่ดีมีอะไรที่ดีมันก็สามารถฟื้นขึ้นมาอยู่ได้อีกยาวนานใช่ไหมอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นดวงคนเราก็เหมือนกันถ้ามันล้มเหลวเราก็หาวิธีการปั๊ม ไม่ใช่ปั๊ม <laughs> ปั๊มปั๊มปั๊ม <laughs> นะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันแข็งเกินไปคือเรียกมันกระด้างอะเรียกกระด้างเกินไปจะทำให้มันซอฟลงยังไงอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีวิธีการของโหราศาสตร์เขาครับนะมีวิธีการของโหราศาสตร์ใครอยากรู้ตรงนี้จะทำยังไงอะไรยังไงผ่าวิกฤตของชีวิตของตัวเราได้อย่างไรก็ลองปรึกษาดูนะปรึกษานักโหราศาสตร์นั่นแหละนะโหราศาสตร์ก็จะแนะนำท่านได้ดีที่สุดแหละถ้าท่านไม่มีนักโหราศาสตร์ที่จะปรึกษาได้ก็โทรไป 0642888100 ได้อะไรก็บ้านหมอดู198ปรึกษาดูนะถ้าเป็นคนธาตุอะไรมีอะไรต่างๆนานาจะเข้าใจจะได้อย่างไรว่านไปตามนั้นนะจัดไปตามนั้นนี่ก็ข่าวๆที่มีมานะก็ว่ากันไปตามนั้นแหละนะก็เศรษฐีใหม่แต่ว่าคนที่ถูก172ล้านน่ะ เราไม่มีข้อมูลนะแต่ว่าอันนั้นเขาแค่กองฉลากเขาโฆษณาว่าคนถูกจากดิจิตอลฉลากดิจิตอลเนี่ย172ล้านนี่ก็ประมาณนั้นนั่นเป็นการโฆษณาเขาไม่เปิดเผยชื่อไงเขาไม่เปิดเผยชื่อเพราะว่าเจ้าของอาจจะไม่อยากเปิดเผยชื่อก็ได้ <laughs> ถ้าเปิดเผยไปเดี๋ยวเจ้าหนี้จะมาตามเงินหมดพอดี <laughs> ก็เลยไม่เปิดเผยชื่ออันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะอันนี้สำคัญเหมือนกันนะแต่ว่าคนเราที่บางทีอันนี้ก็เปิดเผยก็บางทีก็เปิดเผยก็ดีนะก็ดีหลายอย่างแต่ว่าเราต้องสู้ทนกับแรงที่จะมาถาโถมมาหาเราไงไม่ว่าพระไม่ว่าแม่ชีไม่ว่าญาติพี่น้องเมียเก่าเมียใหม่ <laughs> มาหมดแหละแต่เนี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทนแรงตัวนี้ทำใจให้ได้กันเองว่ากันไปตามนั้นว่ามาตามนี้เอ้าทีนี้ ก็มาในวันนี้เหมือนกันเอ้าสมมติว่าวันนี้สมมติว่าวันนี้ท่านจะไปหาโชคหาลาภจากดวงดาวท่านก็ดูว่าวันนี้เป็นวันอะไรด้วยนะวันนี้เป็นวันอะไรถ้าท่านรู้ว่าวันนี้เป็นวันอะไรวันนั้นแหละมันจะให้คุณให้โชคให้ลาภท่านอย่างนี้สำคัญนะอย่างสมมติว่า วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งอ่ะวันที่หนึ่งอะครับ วันที่1เนี่ยก็ถือว่าวันที่1เนี่ย วันที่1เนี่ยเขาว่าวันนั้นอ่ะเลขที่มีพลังมากที่สุดคือเลข5ใช่ไหมเนี่ยท่านรู้วันท่านก็รู้เลยเลขที่มีพลังมากที่สุดคือเลข5เลขรองลงไปเลขประจำเดือนเขาคือเลข2ใช่ไหมเราเอา2นะเอาเลข52แล้วก็เลขชั่วโมงยามไม่ว่ากันนะเลขปีเขาคือเลข6อยู่แล้วใช่ไหมเพราะนั้นเลข6อยู่แล้วมันก็มีแค่652แค่นั้นเองครับ652แค่นั้นเองนะแต่มันออก252ไงแต่6ก็ไปอยู่หลักพันไงไอ้6ไปอยู่หลักหมื่นเห็นไหมมันมาทั้งหมดนะไอ้เนี่ยถ้าท่านรู้ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยโอ้ถือว่าสุดยอดนะแล้ววันที่16นี่เหมือนกันออกวันอะไรละวันที่16นี่ออกวันอะไรดาวอะไรจะมาท่านเข้าไปฟังวันนี้นะ ท่านเข้าไปฟังวันนี้โอ้โหท่านเข้าไปฟังวันนี้ท่านเข้าไปฟังวันนี้แน่นอนชัดเจนมากผมจะบอกให้ท่านนะบอกให้ท่านแน่นอนเข้าไปฟังนะวันนี้นะเหมือนจะออกเหมือนวันที่1หรือเปล่าเนี่ยวันที่1เนี่ยมันมีเลขอยู่แค่นี้นะกำลังมันก็จะมีแค่ท่านฟังแค่นี้ท่านรู้เลยนะท่านใดที่เรียนรู้มานี่รู้แล้วว่าเลข5คือเลขประจำอะไรเลข2คือเลขประจำอะไรเลข6คือเลขประจำอะไรอย่างเงี้ยท่านรู้แล้วใช่ไหม ท่านรู้แล้วลักษณะงั้นแต่เวลานี่เราไม่พูดถึงนะเวลาเราไม่พูดถึงว่าเวลามันเปลี่ยนแปลงไป นะถ้าเอาช่วงเวลานั้นก็จะถ้าเอาช่วงเวลานั้นก็จะมี9กับ2ถ้าเอาช่วงเวลานั้นแต่เราไม่เอาช่วงเวลานะเอาแค่วันเอาแค่เดือนเอาแค่ปีพอนะ5 2 6ใช่ไหมก็ประมาณนั้นได้อันนี้คือของวันที่1ที่ผ่านมานะส่วนวันที่16นี่ท่านอยากรู้ว่ามันมีอะไรเลข3ตัวนี่มีโอ้โหแล้ววงเล็บไว้ตัวเดียวด้วยนะเลขตัวเดียวด้วยสำคัญมากที่สุดนะเนี่ยอันนี้สำคัญมากเลยใครอยากรู้ใครอยากจะเปิดเผยเคล็ดลับรหัสของจักรวาลตรงนี้นะท่านเข้าไปฟังวันนี้นะท่านจะได้ความรู้เข้าไปฟังในท่านได้ความรู้ตลอดไปนะได้ความรู้แล้วท่านเอาไปใช้ได้ตลอดไปเลยนะได้ตลอดไปเลยเนี่ยนะสุดยอดมากๆนะวันนี้นะถือว่าสุดยอดมากอ้าวก็จัดไปตามนั้นว่ามาตามนี้แล้วกันวันที่16นะจะเป็นอะไรจะมา52เหมือนคราวที่แล้วหรือเปล่าหรือจะมาได้3ตัวเลยหรือเปล่านี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะของวันที่16นะเอามาดูวันนี้ก่อนแล้วกัน <laughs> มาดูวันนี้ก่อนผมจะไขปริศนามานี้ให้ท่านก่อนแล้วกันถ้าวันนี้นะ ถ้าวันนี้ถ้าเกิดว่าท่านจะไปเสี่ยงจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะท่านยึดเอาเลข8เลข2เลข6ใช่ไหมยึดเอาเลข8เลข2เลข6ตรงเนี้ยได้ตังค์แน่นอนชัดเจนมากยึดเอาแค่เลข8เลข2เลข6ยึดเอาแค่เนี้ยได้ตังค์แน่นอนถ้า2 8 6อาจจะมา3ตัวหรืออาจจะไม่มาหรืออาจจะมาตัวใดตัวหนึ่งหรืออาจจะยิงกัน8อาจจะแรงนิดหนึ่งนะเพราะมันเบิ้ล8ไงเบิ้ล8เพราะว่า8นี่อาจจะแรงนิดหนึ่งเพราะถ้ารู้ตรงเนี้ยลองดูนะครับวันนี้ถ้าเกิดมาตรงนี้ชัดเจนมากท่านควรจะเข้าไปฟังวันที่16ธันวาคมอันนี้ยกตัวอย่างให้ท่านดูนะจัดไปตามนั้นว่ามาตามนี้ละกันอันนี้คือในเรื่องของดวงดาวในเรื่องของวิถีแห่งดวงดาววิถีแห่งพลังของจักรวาลที่มาบอกกล่าวท่านรับรู้ว่าไปตามนั้นวันนี้วันครูก็เสริมความรู้ท่านเล็กน้อยนะวันนี้วันครูครับอย่าลืมนะก็อะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นสิ่งที่เรานึกถึงครูบาอาจารย์ได้เราก็นึกถึงครูบาอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นการทำความดี น้อมนำวิชาที่ท่านสั่งสอนมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับตัวเราให้มากที่สุดแล้วก็ยินดีกับวิชาที่เราได้มามีความรู้สึกที่ดีงามกับวิชาที่เราได้มาเอาวิชาที่เราได้มานั่นแหละมาพลิกวิกฤตเป็นโอกาสให้กับตัวเราแล้วก็เอาวิชาที่ได้มานั่นแหละมาสร้างประโยชน์ให้กับตัวเราให้ได้มากที่สุดเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วก็น้อมนึกถึงครูบาอาจารย์ ที่ท่านให้ความรู้เรามาก็เป็นสิ่งที่ดีงามอยู่แล้ววันนี้เป็นครูก็จัดไปตามนั้นว่ามาตามนี้แล้วกันเนาะอ้าววันครูวันนี้เรามาดูวันนี้ครับวันครูวันนี้ ผมบอกท่านเลยนะวันนี้นะเลขมันจะยืนอยู่แค่826แค่นั้นเองนะ826อยู่แค่นั้นเองแล้วมันจะยืนอยู่แค่นั้นแหละมันจะยืนอยู่ตรงไหนแล้วแต่ก็แล้วแต่ท่านจะไปยืนอยู่ตรงนั้นแล้วกันแล้วก็มาดูตรงนี้ผมผูกดวงอันนี้แต่ละจังหวะแต่ละดวงก็ต้องมีการผูกดวงนะอันนี้ก็เรียกเป็นจังหวะที่ผูกดวงไว้ตอนรอบเย็นรอบค่ำไงก็17 18 19นั่นแหละก็ผูกดวงไว้ประมาณรอบนี้ใช่ไหมท่านผูกดวงไว้รอบนี้17 18 19เราผูกดวงไว้รอบนี้ตัวแนวโน้มก็คือ741นะ741นี่เป็นตัวแนวโน้มครับ741เนี่ยถือว่าเป็นตัวแนวโน้มพอเป็นตัวแนวโน้มปุ๊บก็มีแรงโน้มอ่ะมีแรงโน้มถ่วงมีแรงโน้มถ่วงที่จะให้เลขตัวแนวโน้มนี้มา741เนี่ยแต่ว่า741จะในแนวโน้มของช่วงกลางคืนนะช่วงกลางคืนเป็นต้นไปนะครับช่วงคืนเป็นต้นไปแต่ช่วงกลางวันก็จะเป็นอีกช่วงหนึ่งนะช่วงกลางวันก็จะเป็นช่วงหนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องดูด้วยเรียนรู้ด้วยก็จะเป็นสิ่งที่ เข้าใจตามนั้นมาเดี๋ยวผมจะที่ผมพูดให้ท่านดูนี่ผมจะดูว่าผลต่างๆจะเป็นไงเลข8เลข2เลข6เนี่ยผมมาหรือเปล่าเลข8เลข2เลข6ผมว่าโอ้โหเดินตลอดเลยนะเลข8เลข2เลข6นี่เดินตลอดเลยครับเนี่ยไม่มีไม่เดินนะครับเดินตลอดเลยเดี๋ยวผมไล่ดูเนี่ยโอ้โหเดินตลอดได้ตังค์ตลอดแล้วเอาไปร่วมกับหน้า101นี่โอ้โหสุดยอดมากสุดยอดมากสุดยอดมากนะสุดยอดมากจริงๆนะอันนี้ดาวเราผูกดวงลัคนาจะอยู่ที่ราศีเมถุนธาตุลมใช่ไหมธาตุลมก็เข้าหลักอยู่แล้ว4 6 8นะก็เจออยู่แล้วเจอ6เจอ8อยู่แล้วเห็นไหมเจอ6เจอ8ก็ไม่มีอะไรนี่ครับเจอ6เจอ8ก็ไม่มีอะไรเลยก็แค่2 6 2 8 7 6 7 8ก็อยู่ที่ประมาณนั้นเองถ้าว่าเอาตามนี้เอา2กับ7เนี่ย2กับ7เนี่ยทำให้เราได้ตังค์ใช่ไหมล่ะแต่ว่าวันนี้ RS อยู่ที่3กับ2เอ้าเจอนี้ก็สบายที่ถ้า2ไม่มาก็3 7เลยก็8 3 7เต็มๆนะก็8 3 7เต็มๆ6 3 7 8 3 7หรือจะเอา2ถ้า2มาก็จัดล็อกไปเลยก็2 6 2 1 2 5นี่ถ้า2มา2อะไรก็ได้นะครับ2อะไรก็ได้แต่ผมวางไว้นี่ก็2 6 2 1 2 5นี่ก็จัดไปตามนี้นะ2 3ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าผมวาง7 3แล้วก็ไม่ได้วาง2 3แค่นั้นเองนะ DJR 5กับ2ครับ เจอ2อยู่เหมือนกันก็เป็นลักษณะเงี้ยตัวแนวโน้มเรา2 1 4 7ก็ได้เหมือนกัน2 4 2 7 2 1ก็เจออยู่ที่2 1นะก็อยู่ที่ประมาณนี้แหละครับนะก็8 2 1ก็ได้6 2 1ก็ได้นะก็จัดไปตามนั้นว่ามาตามนี้ได้ง่ายๆเลยนะวันนี้ก็จัดไปตามนี้แหละอ้าวอันนี้ก็ทำให้ท่านดูนะดีไซเนอร์เราเจอ7กับ4แค่นั้นเองครับ7กับ4มีแค่7 3 7 3แค่นั้นเองง่ายๆเลยครับไม่มีอะไรเลยครับไม่มีอะไรเลยขอให้มาเหอะนะขอให้มาเหอะก็ว่าไปตามนั้นว่าอันนี้ว่าตามดวงนะว่าตามดาวที่ก็เข้าคู่กันว่าตามดาวไปตามนั้นอ้าว ไปดูสายรีเลท สาย relate ของวันนี้เราเจอ7ครับสาย relate นี่เราเจอ7ส่วน LOD เราเจอ316ก็717 376ก็อยู่ประมาณนั้นก็จะเจอ76ใช่ไหมเพราะว่าเมื่อกี้เรา826นะก็เจอ76ก็อยู่ประมาณนี้แต่ตัว relate ของจริงเจอ4นะเจอ4นะอาจจะเป็น473นี่ก็ได้471 476นี่ก็ได้นะครับนะก็ประมาณนี้ได้นะตัว relate ของจริงจะเจออยู่ตรงนี้นะตัว relate ของจริงจะเจออยู่ตรงนี้ อ้าวไปดูในเรื่องของที่ผมเจาะเอาไว้ 18 นาฬิกา 30 นาที 19 นาฬิกา 17 นาฬิกาก็เจาะไว้ประมาณนี้แหละครับก็ตามวิถีแห่งดวงดาวแล้วก็เจาะไว้ประมาณ 73 62 27ถ้า2ไม่มาก็73ถ้า2มาก็เป็น26 23 27ได้นะหรือท่านจะเอาไม่27ตรงนี้แล้วท่านไปเป็น23หรือ28ก็ได้นะ23หรือ28ก็ได้ก็จัดไปตามนั้นว่ามาตามนี้แต่ว่าอันนี้ผมวางไว้27นะเพราะเราเจอตัวหมึกคือ7แต่ว่าจริงๆ73มันมาอยู่แล้วล่ะลงล็อกตัวไงแต่ถ้า73มันลงปุ๊บหรือว่าถ้าออก72ก็เป็นได้เหมือนกันนะก็เป็นได้เหมือนกันนี่ก็เจาะไว้ตามนั้นแหละอ่ะไปดูสายวิเคราะห์เจาะจากระบบสายหวานยาวสายหวานยาวของวันนี้เนี่ยเราที่จริงและตรงนี้มันจะเป็นเรื่องของความรู้ทางโหราศาสตร์ทั้งนั้นนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ password โดม นะแล้วว่าจะเป็นเรื่องของ TNS RJ RJ นี่คือรัศมีจันทร์นะครับแล้วก็ PT พลังธาตุนะ M2D เนี่ยก็เรียก Mobilize ดาวได้ Mobilize แล้วก็ I9 นี่คือ Impetus นะเพราะนั้นดาวจะมีส่งเสริมมีอิทธิพลต่อกันและกันนะอันนี้ MD มุมดาวใช่ไหม AR มุมสำคัญที่สุดคือ316ก็เจอ6กับ1ใช่ไหมล่ะเจอ6กับ1ใช่ไหมอย่างวันนี้แน่นอนหรอครับเจอ6อ่ะ6ก็มีแนวโน้มที่จะมาสูงไง นะ JYD ก็4แล้วก็พวกนี้ KAW นะแล้วก็ KON นี่ถือว่าเป็นตัวหลักอยู่แล้วของวันพฤหัสบดีเนี่ย7กับ2เนี่ยนะ KON เนี่ยถือว่าทำให้ท่านได้ตังค์แน่นอนชัดเจนมากๆนะแล้วก็ลัคนาวันแล้วก็ RS RS นี่คือรังสีอาทิตย์นะรังสีอาทิตย์แล้วก็ว่าไปตาม MOV MOV นะไม่ใช่ MOU นะ MOV ครับ MOV นี่วันนี้ศูนย์นี่มีแรงนะเพราะว่าศูนย์มันก็มีขยับนะครับวันนี้ศูนย์มีแรงศูนย์มีแรงศูนย์ขยับนะศูนย์มีแรงนะศูนย์มีแรงก็ว่าไปตามนั้นจัดมาตามนี้แล้วกันอ่ะอันนี้ก็ให้ท่านได้เห็นชัดๆเต็มๆในเรื่องของตัวสายหวานยาวนะสายหวานยาวให้ท่านได้เห็นชัดๆจัดไปตามนั้น สายหวานยาวก็ให้ท่านจัดไปตามนั้นเดี๋ยวผมขยับให้ท่านดูนิดหน่อยจะได้ดูเต็มเต็มเต็มเลยนะครับว่าไปตามนี้นะอ่ะ อันนี้ก็คือเป็น อันนี้ถ้าเกิดว่าไม่ทันท่านก็แคปไปเนาะเป็นเขาเรียกว่าเป็นสาย ใบเขียวใบเขียวใบเขียวเหนียวซับเพราะฉะนั้นก็ให้ท่านดูตรงนี้แล้วท่านจะเกิดว่าผมส่งให้ท่านไม่ทันอะไรแล้วแต่นะเนื่องจากมีภาระหน้าที่ก็อ้าวท่านก็แคปไปไว้ดูนะแคปไปไว้ดูแล้วกันเดี๋ยวผมดึงให้เต็มเต็มหน้าแบบนี้แล้วกันนะท่านจะแคปไปได้ดูนะก็จัดไปตามนี้แล้วกันตรงไหนจุดไหนที่สำคัญก็ว่าไปตามนั้นนะท่านเรียนรู้ท่านก็จะรู้จุดสำคัญเพราะว่าเป็นลายแทงคุมมหาสมบัตินะท่านต้องศึกษาเรียนรู้นะใบเขียวนี่นะอ้าวก็ว่าไปตามนั้นแหละครับอ้าวส่วนท่านใดที่จะไปวันที่21ธันวาคมนะรับเพียงแค่เหลืออีก6ท่านนะเหลืออีกท่านเมื่อกี้แวบๆมาแล้ว1ท่านก็เหลือแค่6ท่านนะเหลือแค่6ท่านนะครับก็ประมาณนั้น ก็ไปได้วันที่ 21 ธันวาคมนะก่อนปีใหม่แน่นอนชัดเจนมากท่านจะได้ไปรู้ว่าเอ๊ะเราจะมีโอกาสถูกรางวัลที่1หรือเปล่าอะไรต่างๆนานาท่านจะไปรู้ว่าวันที่สมพงษ์กับท่านเดือนที่สมพงษ์กับท่านปีที่สมพงษ์กับท่านเป็นอะไรปีไหนที่เป็นเหยื่อของท่านปีไหนที่คำว่าเหยื่อก็หมายถึงว่าปีที่ส่งเสริมท่านให้รุ่งเรืองก้าวหน้าประสบความสำเร็จนั่นแหละนะปีนั้นจะบ่งบอกว่าปีนั้นจะท่านประสบความสำเร็จมากมากที่สุดไงเราก็จะบอกให้ท่านได้รับรู้ด้วยเช่นเดียวกันนะพร้อมกับแนวทางในเรื่องของวิถีแห่งดวงดาวที่จะทำให้ท่านได้เงินได้ทองจากดวงดาวตลอดปี 2569 เราก็จะบอกให้ท่านรับรู้เลยนะ การไปวันนั้นท่านจะได้ จัดตั้งแต่ 365 วันผมจะทำตารางไปแล้วท่านสามารถที่จะ ไปแคปไปดูในนั้นได้เลย365 วันนะคือให้ทั้งหมดเลย365 วันกำลังทำอยู่เราจะส่งให้ท่านว่าวันนั้นเป็นวันอะไรเป็นวันอะไรต่างๆนานานะไปวันที่ 21 นี่ผมว่าคุ้มมากๆนะก็สุดยอดนะก็แจ้งไปนะฮะรับเพียงแค่อีก 6 ท่านแค่นั้นเองนะ 0642688100 อะไรก็บ้านมาดู198 วันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขสดใสยิ้มรับทรัพย์รับเงินล้านกันทุกคนโชคดีครับ